พี่ถามนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าคนในวงการเขาไม่เอาเราเลยคืออะไร
คือเวลาแบบว่า ตอนนั้นหนูดังคันหูใหม่ๆไงพี่ได้ภาพอะภาพมันจะเป็นภาพที่แบบ
อืม
ลบ
มันเป็นภาพลบอะแล้วคือแบบ
อืม
คนก็ไม่ได้ไม่ได้ต้อนรับเราไงอะไรเงี้ย
อืมเขารู้สึกว่าเออแบบผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงมาร้องเพลงแบบนี้มาโชว์แข้งโชว์ขาแหกแข้งแหกขาเออ
ใช่ ใช่พี่แต่คือแบบ ความที่มันที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยนะอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาตอนออกรายการอะมันดีมากพี่แต่พอหลังที่เราจบรายการแล้วหรือก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนในรายการไงพี่
จะโดนด่า
อืม
มันก็เลยรู้ว่า วงการมันคือวงการมายาจริงๆอย่างเงี้ยแต่กับพี่ไดอะ
เขาทำยังไงบางคนเขาทำยังไงกับเรา อย่างเช่น
ก็ไม่รับไหว้หนูเลยไงพี่
ไม่รับไหว้เลย
ใช่ตอนแรกครั้งแรกที่หนูเจอเขาหนูคิดว่าเขาไม่เห็นหนูไง เออแล้วหนูก็ไหว้พี่เขาตลอดเจออะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยรับไหว้เลย
อืม แต่เวลาอยู่ในฉากด้วยกันเนี่ยอุ้ยยิ้มเฮฮาแล้วเลย
ใช่ ใช่นั่นแหละก็คนนั้นแหละที่หนูโทรหาพี่ไดว่า
แต่เอาจริง
หนูเจอเหตุการณ์อย่างนี้อะไรเงี้ย
ทุกวันนี้เจอเขาไหมคนนั้น
เจอ
ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วพี่เขาก็
ทุกวันนี้ร่าเริงดีเพราะเราดัง
เปลี่ยนไปแล้วอะ